อันนิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้าสาธุสาธุ เป็นบุญเป็นกุศลวันนี้พระคุณเจ้าได้มาร่วมอนุโมทนา ถ้าพระเข้าบ้านก็จะมีอานิสงส์ห้าอย่าง เมื่อให้อาสนะรองรับ ก็จะมีคนรองรับเรามีที่นั่ง อยู่นพอข้างในก็ได้ หาน้ำไปถวายจะได้จะได้กราบท่านจะได้ถวาย ครับผมน้องนมัสการครับ หาอาสนะให้นั่งก็จะมีคนต้อนรับเรา นอบน้อมต่อท่านก็จะมีคนนอบน้อมแก่เรา มีจิตละความตนีก็จะเกิดในตระกูลสูงมีโภคะใหญ่ สนทนากับพระคุณเจ้าก็จะมีปัญญาใหญ่ อาจารย์ตั้งใจจะมาคุยด้วยจะมาสนทนาด้วย พุทธบริษัทพี่กับน้องมาคุยกัน เรามีพ่อคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีแม่คือพระธรรม เรามีพ่อแม่คนเดียวกันนะ เรามีพี่คือพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ วันนี้พระอาจารย์เป็นดั่งพี่ในธรรมวินัย มาคุยกับน้องๆ แต่ก็เป็นพี่ในอายุเป็นพี่ป้านะอาเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็มาน้อมเข้าหากัน เป็นครูซึ่งกันและกัน วันนี้มีสิ่งใดจะไต่ถามในเรื่องของบุญพระคุณเจ้า ตั้งจิตอันเป็นกุศลด้วยความเมตตามาหาเจ้าทั้งหลายนี้ ปรารถนาจะมาคุยจะมาสนทนา หากบุคคลใดสนทนากับพระคุณเจ้าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นด้วยสติด้วยปัญญา ดังนั้นพุทธศาสนาจะงดงาม ก็ต้องมีการสนทนาซึ่งกันและกัน เปิดโอกาสให้พุทธบริษัท ผู้มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาได้สนทนากับพระคุณเจ้า ถ้าถามไม่ได้แล้วจะถามหลวงพ่อให้ท่านก็มาช่วยด้วยนี่ มีทั้งสองเจ้า ยังไงก็ต้องตอบคำถามเจ้าทั้งหลายได้เลย อนุโมทนาขอคำถามแรก สนทนากับพระ วางมือลงตามสบาย สบายเป็นไงบ้าง ในบุญของเราเรามีสิทธิ์ไต่ถาม ได้บอกแนวทางคร่าวๆแล้วว่าแรงศรัทธา ความปรารถนา ถวายกฐินครั้งนี้ให้เป็นกฐินที่ศักดิ์สิทธิ์ถึงพระพุทธองค์ แล้วจะมีสิทธิ์ในธรรมและก็วินัย แต่นี้ต่อไปจะได้ตกต่ำ เกิดภพใดชาติใดก็ขอให้เป็นผู้มุ่งมั่นตั้งมั่น แรงบุญจะหนุนเราได้ตลอด จะมีความสว่างเป็นที่รองรับ ภพภูมิที่สว่าง พุทธบริษัททั้งหลายผู้ร่วมอนุโมทนา เห็นไหม นายทุกขตะ จะได้เป็นพระอรหันต์ในพระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้า จากคนขอทานตอนคนจนยาก ตอนนี้ก็เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ยังไม่พอนะ ยังจะได้เกิดเป็นลูกของพระราชาอีก สี่หมื่น ปีนี่แม่ ทำบุญไม่กี่สิบปี ได้ตั้ง สี่หมื่น ปีเป็นพระราชา อีก สี่หมื่น ปีเป็นพระอรหันต์ เห็นไหมล่ะ หันดูตัวเราทำจริงหรือเปล่า พระอาจารย์ปรารถนาดีต่อเราทั้งหลาย ไม่อยากให้มีความทุกข์ มีพออยู่พอกินตามชาวบ้าน แต่ก็อยากให้ใจเป็นสุข วัดกันที่ใจเป็นสุขนะ ผู้มีธรรมะ คือใจเป็นสุข ใจไม่มีทุกข์ ขอฟังยอดปัญญาจากพุทธบริษัท ดูแลใจรักษาใจนะ ให้ใจดีสีงามให้จิตใสใจสะอาด อนุโมทนา สาธุ สาธุ